สวัสดีครับ วันนี้ EP 4 เรามากันที่ราชบุรี สมบูรณ์แคมปิ้งปิ้งปิ้ง
อัดอัด แม่ก็เลย ตอนนี้เราได้ออกมานะครับ จากที่แวะปั๊มน้ำมันเมื่อกี้ครับ
โอเค
เราได้เดินทางไป สวนผึ้งอยู่ครับ ตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมด6คนครับที่เหลือไม่มาแม่งเกรียนไอ้สัตว์ หลอกพวกเฮียเนี่ย ตอนเล่น ทุกคนก็ต้องมีภาระทำงานทำการนะเนาะว่าไป กูพูดเหมือนกันนะคุยกับก๊อตมา
นี่ครับเรียนมากครับ ไปครับ
ดูเส้นทางของพวกเราฮะ สุดยอด <laughs>
ขึ้นไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหว สวัสดีครับ วันนี้เราถึงแล้วนะครับ สมบูรณ์แคมปิ้งครับผม วันนี้ผมได้รับบทบาทเป็นเชฟโอ๊ตแห่งดานประแดกแดนประแดก
ก็เป็น ไอ้เหี้ยไหม้เนี่ยไอ้เหี้ยมันเบาไม่ได้จริงเว้ย
เราก็ทำ ผัดมาม่าผัดฉ่า แต่ไม่มีหอย ใส่หมู
ยุง
หนาวเลยสัตว์
แหมมึงลงไปขนาดตัวอย่างนี้แล้วมันจะกลัวเปียกน้ำอีกเหรอไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ครึ่งบนน่ะหนาวไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเดินตรงนี้มันเหมือนมีปลาด้วยนะเว้ยแต่มันคงไม่ใช่เอาคลิปเองนะ
นี่ปลาตัวเล็กตัวเล็ก
ไอ้เหี้ยมึงจะเอาเล็กกับใหญ่ลง โอ้ยกล้องมึงต้องเปียกแล้วล่ะมึงนั่งดูมัน สรุปไอ ตอนแรกอะกูว่ามันน่าจะเป็นหญ้านี่แหละมั้ง แต่เขาเอาทรายมันลง
รู้ได้ไง
ไม่รู้เดาเอา
เดิมมาเป็นทรายอยู่แล้วแต่ทรายผสมดิน แล้วเขาก็เอาทรายอ่ะมากบเพื่อปรับหน้าดิน เชื่อกูซิคุณเรียนมา
หูฉีกอ่ะ มันก็ได้ในน้ำเนี่ยก็ฉีกเลย
พอไหม เอาไว้ทายอย่างอื่น
ฝากถึงจานมงด้วยนะครับถ้ามาตอนนี้ยังทันอยู่
มึงบอกใครอ่ะ
แต่ว่าคลิปกว่าจะลงอ่ะ ก็อีกเดือนนึงอ่ะ
เดี๋ยวคนจะอีกสักพักนึง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอสัตว์ลงเฉย
ถ่ายติด
ลงน้ำเมื่อกี้
ถ่ายติดด้วยนะเว้ย
เออแต่ว่ากล้องไปตั้งนู้นดิแล้วแข่งกันใครพา
พาโดนกล้อง
ใครทำตรงกล้องแตกก่อนชนะ
เฮ้ยนะ มันเฉียดปากโอ้โหมึงจะเล่นแต่ก้อนใหญ่ๆโอ๊ต
ชูสามแต้ม
เนี่ยลงด้วย
มึงก็เข้าใจด้วยว่าเก้าอี้มันมีแค่2ตัวที่ตั้งในตอนนี้
โอ้โหผมวันนี้ ไม่มีความมั่นเลย
มึงก็ยังปลาเล่นอยู่แล้ว สักพักหนึ่งไอ้นัดวินปลาเข้าหัว เออ
มีคนมาใหม่อีกแล้วเลย
ใครวะ
อีกคนมาใหม่มีกูด้วย
เขาก็คิดว่าจะมากางข้างเรากันดีไหม ว่าเขาจะมากางข้างเราไหม
แบตจะหมดแล้ว
นู่นเดินไปนู่นละ
ฮะ
แบตจะหมด
เขาไม่รับแน่นอนแน่เชื่อกู
เขาเดินไปนู่นละ ไกลไกลกูที่สุดเลย
ตัวอันตรายอยู่นี่ครับ
ผ่าไม่ไผ่ได้ไหมเนี่ย
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรฮะ
สเต็กเนื้อสัน
ระวังสายระวังสาย
นอก
สายจะลงเตาแล้วไอ้เหี้ย
โอจับ
ทีนี้มึงอยากโรยเอาเนยลงอ่ะเอา โอ้เยอะไป
เอาตรงไหนอ่ะ
ก็ทาไปเถอะทาแบบเมื่อกี้เลย
ใส่เยอะเลยเหรอ
เอาใส่ด้าน
แค่ทาไงทาทั่วๆ
ข้าง
เรียกน้ำลาย
ของนี้
พี่นะ
อีกฝั่งหนึ่ง
เออจริงไง
ของนี้อีกฝั่งหนึ่ง
ที่เราจะจอกันสเต็กครับ
นี่ครับ GoPro เก็บกลิ่นได้นะผมจะเก็บกลับไปด้วย กลับไปฝากทุกคน
แล้วเราจะกลับมายังไงวะ
มีทิชชู่เปล่าวะ
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
ต้องขอทิชชู่หน่อยดิ
มันคือทัพพีเพื่อนมันต้องโดนอยู่แล้ว
ใส่เนยมันเยอะมันเลี่ยนนะเว้ย
เด็กแดกไปเถอะแดกคนละกี่ชิ้นเอง
มันไม่ใส่ที่นี่เหรอวะ
เดี๋ยวดิ รอให้มันเกรียมก่อน มีที่เหรอวะ
อย่าเถียงเชฟสิครับ
เออไป ร้อน
ดูที่นี่ก็ได้
เชฟเขาเชี่ยวชาญการทำเนื้อมากว่า 30 ปี
ทำอะไร ให้ใคร
คือเราให้คนที่ไม่กินเนื้อครับทำเพราะว่าเขาเก่งมากในการทำเนื้อ
ไอ้เหี้ยหลอกจัด
แต่ไม่กินเนื้อ
เฮ้ยต้องเป็นมีเดียม
ย่างเสร็จแล้ว
ก็เอาแบบดิบๆไง
พอแล้ว
มันต้อง
พอแล้ว
พักเนื้อใช่ไหมพี่
ให้มันสุกด้านเดียวพอ
เฮ้ยมันต้องสองข้างเพื่อนมึงดิบไปเปล่า
มีเดียมแร
นี่ไงพี่
ข้างล่างยังมันยังไม่เกรียมเลยไอ้เหี้ยนี่ มึงไปผัดมาม่าไปสัตว์อย่าไปยุ่งกับกู
ทะเลาะกันแล้วครับ หน้าจอดับไปแล้วปะเนี่ย
มันถ่ายอยู่
ขอยืมนี่หน่อย
แล้วกูจะเอาอะไรเปลี่ยนอะไร
นะครับ
เนี่ยมุมเนี้ย เออนี่ขวางนี่ดิ ขวางนี่เออนั่นน่ะ
ดูนะครับทุกคนดูนะฮะ ดูนะฮะ ดูนะฮะ
ไอ้เหี้ยกูร้อนไอ้สัส
ดูฮะ รสชาติ
มันต้องได้เลย ไม่มีคำว่าไม่ได้เลย
เนี่ยมันก็ไม่อังกอร์เลยไม่ย่างไก่
เหี้ย
เรามาเต็ม
แม่งคู่แข่งบิสโตน อย่างเดียว เฮ้ยกินได้อร่อยอร่อยอร่อย 5:40 ครับ
โอ้ยเหี้ยแค่เชือกนี้
ทำอะไรครับวันนี้
อยากเลยเหี้ย
ฮะ มื้อเย็น มื้อเย็นเป็นไง มื้อเย็น
เต็มปากเลย เนาะ
เก็บบรรยากาศ
เอาฝั่งนี้ไหม
เอ๊ะ
แซ่บจอย
หายไปไหนแล้ววะโอ้โหจบไป
ก็แบบว่าให้มันดูเหมือนไอ้ เหมือนแบบคลิปหนึ่งที่แบบว่าคลิปไอ้เดลทีที่แบบ แล้วก็มันยังลางๆไงแล้วก็มีคลิปหนึ่งซ้อนมา ที่แบบว่าเป็นคลิปแบบ ขับรถพา จำได้นะอย่าง
แล้วทำดิ เฮ้ย เอา
มันก็อดซิลล่า
โคตรหนาวอ่ะเหี้ยดูดิ
หนาวอย่างนี้กูขอไปอาบน้ำดีกว่า
เฮ้ยเคียนะทำโคตรชัดอ่ะ กูทำติดป่ะด้วย
ติดเดือด ติดดิ แองเกียน
แล้วมือมึงก็จะเข้าไปในกล้องไอ้เว้ย นี่ก็คือบรรยากาศ ตอนเช้านะครับ ซึ่ง ผมโดนแย่งว่าผมก็เลยออกมาผิงไฟตั้งแต่ตี 5
กูบอกแล้วตอนแรกกูบอกไม่ต้องการใครชี้หรอกไอ้สัตว์จบซวยไอ้เหี้ย ใช่ไหม
อะไร อาบน้ำ เรา ล้างหน้าล้างตาก็ได้ไม่มีใครรู้หรอก เราไม่มีเหงื่อหน่อย
แหม่
มีช่วงปีไหนไม่รู้พี่ไป
โอ้มีไข่ต้ม ไข่ปิ้งที่เป็นไข่ต้ม
นี่ใครกินนะพี่
มาดีมาดี อยากได้มันตอนเนี้ย
มันใช่ไหมพี่
ไอโอ๊ตเหรอถามมึงถามมันเหรอ ไอ้กล้องถามว่ามึงเอามันปะ
เอามันไหม
ไม่ ไม่ค่อยมัน
นี่ไงนั่นน่ะแก้วใครวะไอ้ล็อกกี้เมาเทนอะไรน่ะ
กูกินเสร็จก่อน ที่ไอ้กล้องจะกินอีกไอ้สัตว์กินเสร็จนานละ
อะไรวะกาแฟเหรอ
เออแก้วกูอะ
กล้องมันต้อง
ครับวันนี้เป็นเวลา 10:45 ครับ เราได้เก็บของพวกเต็นท์พวกอะไรเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
เตรียมตัวอาบน้ำแล้วก็เตรียมจะไปอีกสถานที่นึงครับเป็น น่าจะเป็นแก่งส้มแมวครับ มันเป็นสถานที่ที่พวกผมคิดว่ามันจะมาตอน เรียนปีหนึ่งฮะยังไม่เคยได้มาสักครั้งแต่ตอนนี้ต้องลองฮะเดี๋ยวซุ่มไปเลยว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวไปดู
มาแล้วพี่ บ๊ายบาย
เยี่ยม ตอนนี้เราได้มาถึงแก่งส้มแมวแล้วครับเดี๋ยวเรา เข้าไปดูนะครับ สถานที่ตอนนี้แดดร้อนหน่อยฮะ เป็นเวลากี่โมงแล้ววะ11 โมงน่าจะเที่ยงแล้วมั้งเที่ยงแล้วมั้ง เที่ยงแล้วไหมก่อน
11:30
ครึ่งโพง
แดดย่างร้อนต้นไม้ย่างแรง
นี่
พวกเรา
ทำอะไรอ่ะ
มาเซลฟี่ โอ้โห มีสาระเลย
เฮ้ยเจ๋งดีนะเว้ย น้ำสวยดี ใช้ได้ เอาไปใช้ได้ครับสำหรับ การความต้องการของเราตอนปีหนึ่ง ไม่เสียหายไม่เสียดายอะไร
ตรงนู้นก็มีนะพี่ ขึ้นไปนู่น
ไม่มีสาวๆเลยอะ อะไรนะสาวๆอ่ะ ไม่มีเลยอ่ะมีแต่เด็กๆเด็กเล็กเด็กแดง
น้ำตามที่เราไปนอนพักกันอยู่ที่ แต่มันคือน้ำเดียวกันนะพี่
เพื่ออะไร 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 ท่องเอาไว้เพื่ออะไร
ไอ้เลยอ่ะเหี้ย พี่ ผมคิดว่าพี่การ์ดไปแล้ว
สำหรับ EP นี้ก็จะน่าประมาณนี้แหละครับ EP ต่อไปถ้าเราจะไปไหนกันก็โปรดติดตามครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ